อากาศร้อนๆแบบนี้ครับหลายคนก็อยากจะแบบเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วใช่ไหมฮะอีกไม่กี่วันนะครับก็สงกรานต์กันแล้วก็วันนี้ NUBWO ครับมี gadget อะไรมาแนะนำบ้างในช่วงสงกรานต์นี้รับชมพร้อมกันเลยฮะมาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าครับผมถ้าใครยังไม่มีลำโพงไร้สายไว้ฟังเพลงโจโจ้ม่วนๆมันๆกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะฮะลำโพง NUBWO NXS3 ลำโพงสุดฮอตฮิตจากทางเรานั่นเองนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้นะผมเสียบสายฟังเพลงก็ได้แบบเพลินๆชิลๆเลยพร้อมกับไฟ RGB สร้างบรรยากาศให้สนุกสนานคลึกครื้นกันไปเลยฮะและรุ่นนี้เนี่ยหลายคนจะไปเปิดช่วงสงกรานต์แล้วตอนเล่นน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเปียกเลยเพราะว่ากันน้ำระดับ IPX5 เลยนะครับอาจจะแช่น้ำไม่ได้แต่ว่ากันน้ำสาดได้อยู่นะไม่ต้องกลัวว่าลำโพงจะช็อตเลยเวลาเราเต้นแบบม่วนๆอยู่บนรถจะมีใครไปเปิดบนกระบะวะก็คงมีแหละแต่บอกเลยว่ากันน้ำนะครับทุกคนเปิดได้ม่วนๆมันๆนะโยกตรงกระบะแบบจัดเต็มอย่างต่อมาที่บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่มันไม่ควรพลาดจริงๆนะมันเป็นสิ่งที่หลายคนนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่า น่าจะมีติดตัวกันอย่างน้อย1อันนั่นก็คือ power bank นั่นเองนะครับเพราะหลายคนเนี่ยเวลาไปเล่นน้ำสงกรานต์มันต้องออกนอกบ้านใช่ไหมมันก็ไม่มีที่ชาร์จแบตไงหายากเพราะคนก็เยอะก็ต้อง power bank รุ่นนี้ของ NUBWO นะครับผม NBL 11 แล้วก็ NBL 13 นะครับพกพาสะดวกเอาไปชาร์จตอนไหนก็ได้แบบเต็มที่เลยและจะบอกว่าเป็น PD ชาร์จนะรองรับ fast charge 22.5 วัตต์เลยเท่ากับเสียบปลั๊กของ iPhone เลยอะชาร์จไว้แป๊บเดียวก็ลุยต่อได้ยาวสำหรับสงกรานต์เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเดินทางหรือตอนเล่นน้ำรับจบได้แบบเต็มที่ ต่อมาอย่างที่ 3 ครับผมหากใครเป็นสายที่แบบว่าอยู่บ้านนะไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนเลยหรืออาจจะแบบว่าไปบ้านปู่บ้านยายไงแต่ว่าอยากจะดูหนังเปิด YouTube ดูชิลๆอะไรอย่างงี้นะฮะก็ต้องนี่เลยครับไอเทมเด็ดที่ตั้งโน้ตบุ๊กและแท็บเล็ตครับผม SST 05 และ 06 นั่นเองและน้ำหนักของมันนี่โคตรเบามากนะฮะแล้วก็ขาเป็นแบบอลูมิเนียมแข็งแรงมากรองรับโน้ตบุ๊กและก็แท็บเล็ตได้แบบชิลๆเลยนั่งดูเพลินๆอยู่บ้านนาบ้านยายเนี่ยโอ้โหเปิดดูไปเถอะชิวๆสงกรานต์และอย่างที่4ครับผมปิดท้ายด้วยไอเทมที่แบบว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับสายทำงานเลยก็ว่าได้นั่นก็คือ gadget สาย productive สุดเจ๋งอย่างคีย์บอร์ดและสายพกพาที่แบบโอ้โหโคตรจะเบามากทุกคนมันเบาแบบว่าแบนราบแบบเนี้ยแต่สงกรานต์นี้ใครอยากจะแบบทำงานชิลๆแบบว่าไม่อยากอยู่ที่บ้านไงแต่อยากจะพกพาไปทำงานข้างนอกก็คีย์บอร์ดรุ่น NKB 109 และ 110 ครับผมคีย์บอร์ดแบบบางเบาพกพาสะดวกเอาไว้ไปนั่งทำงานที่ชิลๆแบบร้านกาแฟ ห้องสมุดหรือข้างนอกบ้านอะเอาง่ายๆนะพกพาได้แบบโคตรชิลหากใครอยากพกตัวเดียวแบบจบๆรับจบเลยก็คือ NKB 109 นะเพราะเขามี Touchpad มาใช้งานด้วยจะเชื่อมต่อกับ iPad ก็ได้แล้วก็สามารถใช้คีย์บอร์ดแล้วก็เลื่อนเมาส์ได้ในตัวเลยหรือใครมีเมาส์อยู่แล้วอยากจะได้แค่คีย์บอร์ดเล็กๆพกพาไว้สักตัวก็ NKB 110 ไปเลยนะครับทั้งสองรุ่นเชื่อมต่อแบบไร้สายเชื่อมบลูทูธแบบจับคู่รวดเร็วมากๆรองรับก็ทั้ง Mac ทั้ง Windows แบตเตอรี่ก็อึดๆ40 ชั่วโมงโอ้โหใช้แบบทำงานยาวๆคือต่อให้แบบว่าทำงานอยู่แล้วอยากไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วกลับมาทำงานอีกก็แบตก็ยังเหลืออีกอะและทั้งหมดนี้ก็คือ gadget สายโจที่ NUBWO มีมาแนะนำในช่วงสงกรานต์นี้เหมาะสำหรับสายพกพามากเพราะว่าทุกรุ่นใช้งานได้แบบว่าเหมาะกับการพกพาสุดๆเลยคีย์บอร์ดก็ไร้สายนะผมลำโพงก็ไร้สายนะครับที่ตั้ง iPad Notebook ก็น้ำหนักเบาพกพาง่ายๆหรือแม้แต่ power bank นั่นเองนะครับใครกำลังมองหาอุปกรณ์แบบไหนก็เชิญจัดได้ตามสะดวกเลยและช่วงนี้นะผมช่วงสงกรานต์นี่ใครจะเดินทางต่างจังหวัดกลับบ้านกลับช่องนะก็ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผมเล่นน้ำอย่างสนุกสนานนะครับเมาไม่ขับนะครับทุกคนแล้วก็ใช้ชีวิตในช่วงปีใหม่ไทยอย่างมีความสุขกับญาติๆและครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแฟนต่างๆครับนั่นแหละแบบมีความสุขนะฮะโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ NUBWO-X Official ครับ เจอกันครับ